สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆวันนี้ มีเมนูนี้มาฝากเพื่อนๆค่ะพะแนงเนื้อค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำพะแนงเนื้อกันนะคะนี่ก็เป็นเนื้อที่ปุยหั่นแล้วเรียบร้อยนะคะสีก็อาจจะดูแปลกๆนะคะเพราะว่า เนื้อปุยเอาออกมาจาก แช่แข็งนะคะเขาแล้วก็หมักไว้ค้างคืนนะคะหมักน้ำมันไว้ค้างคืนเพื่อที่จะ เพิ่มความนุ่มให้เนื้อนะคะตามความ คิดของปุยนะคะแล้วก็จะมีนี่ค่ะกะทินะคะนี่ แล้วก็จะมีพริกแกงพะแนงนะคะแล้วก็จะนี่ก็จะเป็นพริกหยวกพริกแดงนะคะ ใครจะใช้พริกชี้ฟ้าก็ได้นะคะ ปุยก็มาหั่นแบบนี้นะคะก็มาหั่นไม่สวยงามแล้วค่ะก็ เอาไว้โรยหน้านะคะแล้วก็จะมี ใบมะกรูดนะคะน้ำตาลมะพร้าว ผงปรุงรสนะคะแล้วก็น้ำปลานะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ ทำกันเลยนะคะเพื่อนๆ เราก็เอาหม้อตั้งนะ กะทิลงไปนะคะ อันนี้ความข้นของกะทิกระป๋องมันก็จะอยู่ด้านบนนะคะ แล้วเราก็ใส่พริกแกงนะคะ ลงไปผัดนะคะ เดี๋ยวปุยจะลดไฟลงนิดนึงเดี๋ยว กะทิไหม้ก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นการทำพะแนงนะคะพะแนงเนื้อ ในรอบ จะว่าได้ก็20 ปีนะคะ ปุยไม่ค่อยได้ทำพะแนงเนื้อนะคะ นี่ก็ นานเลยนึกอยากรับประทานนะคะนึกอยากกินขึ้นมา เพราะว่าส่วนมากปุยก็จะทำแต่แกง แดงนะคะแกงเผ็ด แต่วันนี้ เราก็มาทำ พะแนงเนื้อกันค่ะ เดี๋ยวปุยจะเติม น้ำมันพืชลงไปนิดนึงนะคะ เทคนิคของปุยก็เป็นแบบนี้ค่ะ เพิ่มความมันนะคะ เราผัดกะทิกับ พริกแกงให้เข้ากันนะคะ วันนี้ เรามาทำอันนี้กันค่ะ นี่ รู้สึกว่าจะ ไอ้นี่ไปค่ะ เดี๋ยวปุย เติมน้ำมันลงไปอีกนะคะ เดี๋ยวเรารอผัดพริกแกงแป๊บหนึ่งนะคะ ก็เริ่มโอเคแล้วเราก็ใส่เนื้อลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ก็จะ เยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าปุยทำ ไว้กิน อาจจะ3 วัน <laughs> เพราะว่าพรุ่งนี้ กับ มะรืนปุยไม่ว่างนะคะ ก็เลยทำไว้แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้นะคะ แล้วก็ รอดูค่ะ เดี๋ยวเราขออนุญาตผัดเนื้อแป๊บหนึ่งนะคะ เนื้อก็เริ่มสุกแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวปุยจะเติมกะทิลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไป2กระป๋องเลยนะคะ นี่ค่ะ เดือดแล้วนะคะ ปุ้ยก็จะปรุงรสเลยนะคะ ใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ อันนี้คือน้ำตาลมะพร้าวนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวปุ้ยก็จะเคี่ยวไปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราพอน้ำแห้งลงนิดๆ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันนะคะ นี่ค่ะทุกคนน้ำก็เริ่มง่วนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา มาชิมรสชาติกันเลยนะคะ รสชาติใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามา เติมพริกกันเลยนะคะ นี่ ใบมะกรูดค่ะ เรียบร้อยค่ะทุกคน ปิดไฟได้เลยนะคะ นี่เสร็จแล้วค่ะพะแนงเนื้อของเจ๊ปุยนะคะ นี่ค่ะทุกคนเราตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเป็นไง พะแนงเนื้อของเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันน่ากินไหมคะ ตักข้าวสวยร้อนๆกันเลยนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ ปุยก็มีเมนู พะแนงเนื้อมาฝากเพื่อนๆนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคน ที่เข้ามารับชมคลิป ของเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ปุยก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อไปของเจ๊ปุยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ